ถือว่าฮือฮาทีเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยคุณวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าแม้ว่านายกเศรษฐาจะถูกถอดถอนแต่ว่าก็สามารถรักษาการตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้แต่สุดท้ายเนี่ยท่านก็มาแก้ข่าวบอกว่าฟังผิดไปนึกว่าหมายถึงการรักษาการของครม.ดังนั้นเนี่ยสรุปถ้าเกิดสมมติพรุ่งนี้คุณเศรษฐาโดนถอดถอนไม่สามารถดำรงตำแหน่งอะไรได้เลยครับคนที่จะมารักษาการแทนก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีคนที่1นั่นเองนะครับ ไปดูกันหน่อยครับหลังจากเมื่อช่วงเช้าครับนายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้กับผู้สื่อข่าวในช่วงของก่อนการประชุมครม.นะครับท่านก็ให้สัมภาษณ์คลาดเคลื่อนไปฮะโดยตอนแรกเนี่ยบอกว่าหากพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ยังมีสิทธิ์นั่งในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีต่อได้จนกว่านายกคนใหม่จะนำครม.เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน ล่าสุดนายวิษณุเครืองามได้ชี้แจงใหม่แล้วนะครับว่าตนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าสื่อเนี่ยถามถึงเรื่องของครม.ที่ยังรักษาการได้ แต่สำหรับนายกไม่สามารถรักษาการได้ต้องพ้นจากตำแหน่งทันทีและต้องให้รองนายกรัฐมนตรีคนที่1ซึ่งในที่นี้ก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย นะครับทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีแทน ดังนั้นถ้าพรุ่งนี้วินิจฉัยถอดถอนก็ไปเลยฮะ
ครับ
ไปเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอีกทางหนึ่งเนี่ยเขาก็มองกันว่าถ้าเกิดนายกรอดขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีการปรับครม.